สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณี ความรักของ แมงปอ พู่กัน อดีตบ่าวสาวช้ำรัก ที่ล่าสุด ดิวธีรภัทร พ่อค้าออนไลน์ และอินฟูลูชื่อดัง เห็นเรื่องราว และได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ โดยขอจ่ายเงินให้แม่ ของน้องแมงปอ จำนวน สองแสน บาท เพื่อใช้หนี้งานแต่ง และขอ support ความรักครั้งนี้ โดย เฟซบุ๊ก ดิวธีรภัทร เสื้อผ้าพ่อค้าพาฟิน โพสต์ข้อความระบุว่า ดูโหนกระแส เรื่องราวน้องพู่กัน น้องปอ คุณแม่คือที่สุด support ลูก ทุกอย่าง อยากเจอคุณแม่นะครับ ต่อมามีการโพสต์ถามข้อมูลว่า ใครมีเบอร์ติดต่อคุณแม่ ของน้องพู่กัน น้องปอ แฮชแท็ก โหนกระแส พี่ดิว ธีรภัทร ขอใช้หนี้งานแต่งเด็กทั้งสอง ให้คุณแม่ ขอมอบให้เลย สองแสน บาท ผมขอปลดทุกข์ให้คุณแม่ จากนั้นไม่นานก็ได้แจ้งว่า พี่ดิวขอนั่งรถไปหาแม่น้อง ถึงที่บ้านเลย สองแสน บาท พร้อมกำลังใจ แฮชแท็กโหนกระแส น้องชมพู่ น้องใบปอ พี่ขอ support ความรักหนูสองคน ทั้งนี้พี่ดิวธีรภัทร ได้ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวว่า พี่ดิวขอบอกเจตนาที่ช่วย น้องพู่กันกับน้องใบปอ ที่ขอใช้หนี้งานแต่งให้น้องทั้งสองคน ทั้งหมดจำนวนเงิน สองแสน บาท สองแสน บาทนี้ เพื่อมอบให้กับคุณแม่ น้องปอไปใช้หนี้ ไม่มีเจตนาใดๆครับ อยากมอบให้เป็นกำลังใจคุณแม่ เพราะแม่คนนี้คือ แม่ที่เป็นแม่ที่ทำเพื่อลูกจริงๆ ผมได้เห็นความดี ที่แม่ทำแล้วนะครับ และแม่สมควรได้รับสิ่งดีๆ จากคนดีๆ ตอบแทนให้แม่มีความสุขต่อไป แล้วพบกันครับคุณแม่ และน้องดิวอยากให้คุณแม่รับไว้ เพราะมันคือผลแห่งการทำดี ที่แม่ได้กระทำเพื่อลูกทั้งสองคน ทั้งน้องปอ และน้องพู่กันครับผม และพี่ดิว ขอให้ทั้งสองกลับมารักกัน ให้อภัยกันนะลูก คนดีๆไม่ได้หาง่ายๆอย่างที่หนุ่มกรรชัยบอก และให้ใครหลายๆคนที่กำลังท้อใจ ยังมีคนดีๆในโลกที่มองเห็นความดีที่คุณทำอยู่เสมอ ขอ support เรื่องราวครั้งนี้ ให้ทุกคนสมหวัง กับสิ่งที่หมายปองครับ ส่องประวัติดิวธีรภัทร อินฟูดัง ที่ควักเงิน สี่แสน บาท ผูกแขนพู่กันแมงปอ อย่างเป็นที่สนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ ตอนนี้ สำหรับจากกรณีของน้องพู่กันแมงปอ คู่รักที่วางแผนแต่งงานกัน โดยพ่อของแฟนหนุ่มหลอกให้จัดงานแต่ง ยืนยันว่ามีสินสอดพร้อมแต่หลังจัดงานไว้เสร็จสรรพ ฝ่ายชายกลับ มาสารภาพว่าไม่มีเงินสินสอด ขณะที่แม่ ของฝ่ายหญิง ได้นำทองคำไปจำนำ และหยิบยืมเงินญาติและเพื่อนบ้านมาใช้หนี้งานแต่ง ทุกอย่างเกิดจาก การการผิดสัญญาของฝ่ายชาย แต่คู่รัก จำต้องแยกทาง ทั้งที่ยังรักและแม่ฝ่ายหญิงก็ยังรักลูกเขยนั้น กระทั่งต่อมา ดิวธีรภัทรพ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง และ อินฟลูเอนเซอร์ ได้ออกมาประกาศผ่านเฟซบุ๊ก ดิวธีรภัทร เสื้อผ้าพ่อค้าพาฟิน ว่าจะช่วยใช้หนี้งานแต่งให้ พู่กันกับแมงปอ เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท โดยพี่ดิวธีรภัทรเดินทางมาหาพ่อแม่ของน้องแมงปอที่จังหวัดกำแพงเพชร ท่ามกลางชาวบ้าน ที่มารอต้อนรับด้วยความดีใจ ซึ่งเมื่อมาถึงก็ได้กอดให้กำลังใจ นางผุษดีอายุ ห้าสิบสาม ปี คุณแม่ของฝ่ายหญิง ก่อนมอบเงินให้จำนวน สองแสน บาท เพื่อช่วยปลดหนี้ให้ตามคำสัญญา อีกทั้งดิวธีรภัทรยังขอผูกแขนให้พู่กัน แมงปออีก สองแสนบาท ก่อนจะมาบอกเงิน สี่แสนบาท ไม่เสียดายเลย และขอ support ทั้งสองคน ซึ่งตนจะรอวันที่ทั้งสองคนประสบความสำเร็จ ขอให้น้องทั้งสองกลับมารักกัน และอย่าลืมกันในวันที่ลำบากมาด้วยกัน และอย่าลืม พี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแส และพี่ดิวธีรภัทรคนนี้ด้วย สำหรับประวัติธีรภัทรหรือชื่อจริง ดิวธีรภัทร เวทกามา เจ้าของเพจ ดิวธีรภัทร เสื้อผ้าพ่อค้าพาฟิน ซึ่งเจ้าตัวนอกจากจะเป็นพ่อค้าออนไลน์ แล้วยังเป็น อินฟลูเอนเซอร์ ชื่อดัง นอกจากนี้ดิวธีรภัทรยังพ่วงตำแหน่งนายแบบสุดแซ่บ ซึ่งเจ้าตัวมักจะลงคลิปช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก อยู่เป็นประจำอีกด้วย